วันนี้เรามาส่งเป็ดไข่นะครับ ออกเราสวยงามเลยนะครับ บ้านยังครับเนี่ย
บ้าน ภูดินครับภูดินมีผลบ้านมีผล
บ้านผู้ดิน
ครับผม
อ่าอำเภอ
เออปทุมรัฐ
ปทุมรัตต์จังหวัดร้อยเอ็ดเท่านี้เนาะครับเนาะ
ครับผม
เลี้ยงของเก่ามีจักตัวครับ
มีอยู่พันครับ
พันพันตัวนะครับ เป็นในใครบ่พ่อขาย
ครับผม ใครกับพ่อได้ขายอยู่ครับ
โอ้พ่อได้ขายอยู่นะครับเนาะ ใครที่อยู่แถวบ้านภูดินอำเภอปทุมรัตน์นะครับ โทรมาที่นี่ได้เลย ผมขอเบอร์ไว้นะ
เออ
ชื่ออะไรวะ
<laughs> โอ้ยจำว่าได้ครับ
ชื่อว่าได้เห็นนะครับแต่ว่าใครกับพ่อขายอยู่แล้วเนาะ
ครับผม
ใครกับพ่อขายนี่นะครับคนที่ทำจริงก็ไม่พอขายนะใครสนใจเป็ดโทรมาคุยกัน ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง แปด สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง นะครับ เอา อ่า ย้ำเบอร์เศร้ามากนี่มีรายได้เลยงานบ่เลี้ยงเป็ดอ่ะ
ครับผม
แต่ขายราคายุ่นมาครับขายราคายุ่นมา
ก็ได้ ตามราคาท้องตลาดแหละครับ
ราคาลงตลาดเล่นมาส่วนมากขายส่งหรือขายปลีก
ครับผม ส่วนมากอะขายส่งครับขายส่งครับผม
ขายส่งเนาะ นี่นะครับพ่อค้าแม่ค้าท่านใด ถ้าเกิดอยู่แถวปทุมรัตน์นะ อ่าบ้านภูดินตำบลสาบัวเนาะ
ครับผม
อำเภอปทุมรัตน์นะก็มาที่นี่ได้เลยมีมีน่าจะมีเจ้าเดียวมาครับ
นี่มีสองเจ้าครับ
โอ้มีสองเจ้าแต่เจ้าอยู่นี่เลี้ยงหลายกว่า
ครับเจ้า ครับผม
โอ้นะครับนี่นะใครที่อยากได้ไข่เป็ดไปขายไปทำกำไรต่อไปแจกจ่ายญาติพี่น้องเข้ามาที่นี่นะครับเข้ามาที่นี่ได้เลยรับรองไม่ผิดหวังนะอยากได้เป็ดโทรมาคุยกัน ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง แปด สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง นะครับ มาถึงก็จะเล่นน้ำประมาณนี้เนาะ นี่ครับใครที่อยากเอาไปสร้างรายได้รายวันรายได้ทุกวันนะเอาไป อ่าสร้างผลผลิต ทำกำไรให้ในแต่ละเช้าแต่ละวันนะเราฝากเป็ดไข่ไว้หนึ่งตัวนะรับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ใครที่สนใจที่ อยากจะ ลองดูนะครับจัดเลยนะครับ เป็ดไข่รับรองไม่ผิดหวังแน่นะครับ อันนี้คือคือเป็ดเก่าของลูกค้านะครับ อยากได้เป็ดก็โทรมาคุยกัน ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง แปด สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง นะครับ กำลังสวยกำลังงามเลยนะครับ มาถึงก็เล่นน้ำนะ สนใจโทรมาคุยกัน ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง แปด สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยนะครับ